เอาอีกลูกเอาอีก
นึกว่าจะแบบว่านึกว่าจะเก่งนะในซีรีส์แล้วก็ชีวิตจริงนะครับผม
ขยี้อีก
ตรงไหนได้นะครับ ถ่ายรูปกันดีกว่าทุกคนถ่ายรูปดีกว่าครับ
แก้เขินปะเนี่ย
ช่วยจีบทุกคนมากขึ้นนะครับ ถ่ายรูปครับ
โอ้ แม็ก
พี่แม่เขาบอกว่าไม่ต้องแตะไม่ต้องแตะเพราะว่ายังไงพี่ก็หล่ออยู่แล้ว
โอ้
อ้าวใช่เหรอเมื่อกี้บอก
ไม่ได้พูดว่าไม่ต้องแตะเลยบอกว่าอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
อ๋อ
บอกว่าอย่างนี้น้องณฐก็ชอบดูแล้ว
น้องณฐชอบหรือหมามีชอบ
มามีชอบค่ะลูกชอบ
มามีดูชอบกว่าน้องณฐอีกนะเนี่ย น้องณฐโวยวายได้ไหมครับ อ้าว อย่าอยู่หัวมามี มามีก็อย่าแย่ง อย่าแย่งของลูกสิครับผม
ใครจะกล้าใครจะกล้า
ไม่หรือว่าหมายถึงว่าเป็นแบบว่า partner ของลูก
อ๋อ
ครับผม
เกือบดีแล้ว
ก็แต่
เกือบดีแล้ว
ขอฝาก IG หน่อยแล้วกันครับ ใครยังไม่ติดตามก็เข้ามาติดตามได้นะครับน้องณฐกับพี่แม็กนะครับผม ตอนนี้นี่ผมแพ้เขาแล้วนะ ยอด follow ผมแพ้เขาแล้วนะ เขาฮอตมากเลยนะตั้งแต่เขาเป็นเอดี้อะ อะไรนะครับ ขอ มองกล้องหน่อย
น่ารักจังเลย
แป๊บนึงนะ
โอ้ค่ะ ก้มหน่อยก้มหน่อย มุมล่างด้วยจ้ะมุมล่างด้วยจ้ะ